هذا مواسير المطبخ. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ทีมงานเรานะครับ ได้นำคลิปหลอนๆอีกเช่นเคย บางคลิปก็เชื่อว่าเป็นผีจริงๆ น่ากลัวมากเลยทีเดียว เอาละครับ สำหรับคลิปในวันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เหตุการณ์ช่วนขนลุกนี้นะครับ เป็นคลิปที่เชื่อว่าเด็กชายคนหนึ่งโดนผีสิง ขณะที่เขาเดินอยู่กับแม่และพี่ชายใกล้ๆกับสวนสาธารณะแห่งหนึ่งครับ โดยภาพจากกล้องวงจรปิดนั้น ได้จับภาพเด็กชายดังกล่าว ที่อยู่ๆก็หยุดเดิน หลายคนที่เห็นคลิปนี้ขนลุกตามๆกันนะครับ ก่อนที่เด็กชายดังกล่าวจะรู้สึกตัวอีกครั้ง ดูเหมือนแม่และพี่ชายก็ไม่ได้รับรู้อีกด้วย ซึ่งคลิปน่าขนลุกนี้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว ทำเอาชาวเน็ตต่างก็สงสัยว่าทำไมเด็กชายคนนี้นะฮะ อยู่ๆถึงเป็นแบบนั้น ราวกับยืนแข็งทื่อ ดูไม่ขยับเขยื้อนเลย และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ เขาเป็นอะไรกันแน่ ซึ่งก็มีคนนะครับที่ไปหาคำตอบ คำพูดจากปากเด็กชายก็คือ เขาเดินอยู่ดีๆ จู่ๆก็ไม่รู้สึกตัว พูดแล้วก็ขนลุกไปด้วย รู้สึกตัวอีกที ก็ตกใจเช่นกัน ที่ไม่เห็นแม่และพี่ชายแล้ว ก่อนที่ตัวเขาจะวิ่งจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว เหมือนในคลิปนั่นเองครับ เพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกอย่างไรกันบ้างกับคลิปนี้ บางคนก็เชื่อว่าเหตุการณ์ประมาณนี้ คืออาจจะมีดวงวิญญาณที่ต้องการเข้าสิง แต่เมื่อร่างกายเหยื่อไม่ได้อ่อนแอ ก็ไม่สามารถเข้าสิงได้ครับ เช่นกรณีนี้ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ราวกับมีอะไรบางอย่าง ที่พยายามควบคุมร่างของน้องเขา กระดานผีบอก ซึ่งแน่นอนครับ สมัยเรียนมัธยม แอดก็เคยเล่นนะ แต่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์น่ากลัว เว้นเพียงแต่ว่ารู้สึกขนลุกเช่นกันกับคำตอบที่ได้รับ ราวกับว่าเรากำลังเล่นอยู่กับผีจริงๆ เพื่อนๆอะครับ เคยเล่นกันหรือเปล่า ซึ่งเหตุการณ์น่ากลัวนี้นะครับ เกิดขึ้นกับเด็กสาวกลุ่มหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย เด็กสาวกลุ่มนี้แอบมาเล่นผีถ้วยแก้ว ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ ในยามค่ำคืน กระทั่งหนึ่งในเด็กสาวนะครับ เริ่มรู้สึกไม่ดีครับ จนนั่งไม่ติดเลยทีเดียว เพื่อนๆต่างก็หลุดขำออกมา ดูเหมือนเพื่อนๆได้โน้มน้าวให้เธอนะครับ อยู่ต่อเล่นไปเรื่อยๆ ผ่านไปสักพักก็ขำออกมาอีก โดยที่หารู้ไม่ว่าไม่กี่นาทีต่อมา แขกปริศนาได้ตามเสียงของพวกเธอมานะครับ มาในลักษณะที่น่ากลัวมาก ถ้าหากเพื่อนๆเห็น แอดว่าเพื่อนๆผวาอย่างแน่นอนครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ใบหน้าสีแดงฉาน ตาหลุดออกมาจากเบ้า อย่างน่าขนลุกมากเลยทีเดียว ก่อนที่เด็กสาวคนหนึ่งจะรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างสัมผัสที่หลังครับ จนเด็กสาวสะดุ้งกันเลยทีเดียว และสิ่งนั้นมันก็หายไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ราวกับว่ามันมาเตือนพวกเธอเท่านั้น เด็กสาวรีบบอกให้เพื่อนๆรับรู้ถึงสิ่งที่เธอรู้สึกครับ ทำเอาเพื่อนๆถึงกับหน้าซีดกันเลยทีเดียว เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียวคลิปนี้ ผีโพจอง เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่โดยชายคนหนึ่งครับ ซึ่งกำลังเฝ้ายาม เข้าเวรกะดึก ราวกับสิ่งมีชีวิตคล้ายกับศพกำลังกระโดดไปมา ใช่ครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิด ศพนี่แหละกำลังกระโดดไปมา เพื่อนๆลองสังเกตดูในคลิปนี้ดีๆนะครับ เขาได้เผยแพร่
Ada orang di muka nih. Ya ini bergerak.
Cuma torang dua sini.
Ah,
Ya,
bergerak terus dia.
Di muka ini. Dari jendela kan torang dapa lia sana ada orang.
Iya, ada.
Ya.
ทำเอาคนในป้อมถึงกับขนหัวลุกกันเลยทีเดียว ตัดสินใจอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ร่างคล้ายกับศพดังกล่าวนะครับ จะหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือประมาณ 100 เมตรห่างออกไปก็เจอเข้ากับสุสาน ซึ่งแต่เดิมนะครับ มีรายงานหนึ่งว่าที่บริเวณนี้เคยเป็นสุสานมาก่อนครับ และป้อมแห่งนี้ก็ถูกสร้างทับสุสาน ซึ่งพนักงานทุกคนนะครับ ต่างก็รู้ดีว่าที่นี่เคยเป็นสุสานมาก่อน ในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ทำให้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะออกไปดูนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ เชื่อหรือเปล่า เหตุการณ์นี้เป็นการแกล้งกันของใครบางคน หรือเป็นผีจริงๆ ที่คนแถบอินโดหรือมาเลเขาเรียกสิ่งนี้ว่าผีโพจอง
Dari jendela kan torang dapa lia sana ada orang.
Iya, ada.
Dari jendela kan torang dapa lia sana ada orang.
Iya, ada.
วิญญาณเดินผ่านต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์แจ็คพอตนี้นะครับ ดูเหมือนว่าเกิดขึ้นกับเด็กสาวชาวอินเดียคนหนึ่ง โดยภาพจากกล้องวงจรปิด ขณะที่เด็กสาวนะครับ ลงบันได จู่ๆ ที่น่าขนลุกก็คือ ราวกับมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่ผ่านหน้าเธอไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนเด็กสาวกล้าๆกลัวๆ ตัดสินใจอยู่พักใหญ่ ไม่รู้เธอตกใจหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆ ราวกับเป็นเงาปริศนา หรือพลังงานบางอย่าง ซึ่งแอดก็บอกไม่ถูกนะครับ หรือสิ่งที่เห็นนี้อาจจะเป็นวิญญาณที่กำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ เหตุการณ์ช่วนขนลุกนี้นะครับ ผีผลักทำเอาชายอาหรับคนนี้สะดุ้งกันเลยทีเดียวครับ
امسكها. بسم الله. اختفت، اختفت، اختفت. يي. لا، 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 لا. حاول.
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าว เขาว่ากันว่าชายอาหรับคนนี้ได้มาตามที่ผู้ชมแนะนำให้ มันทำให้เขาเกือบตกเหวครับ ที่ด้านล่างนั้นเต็มไปด้วยหินแหลมขนาดใหญ่ ถ้าตกลงไปเละไม่มีชิ้นดี
بسم الله.
เฉียบมากเลยทีเดียวครับ ที่บริเวณนี้นะครับ เขาว่ากันว่าเฮี้ยนเป็นอย่างมาก แต่เดิมนั้นเป็นสุสานฝังศพโบราณ เหมือนได้สูญหายตามกาลเวลา จนไม่เหลือเค้าโครงว่าเคยมีสุสานในบริเวณนี้ หลังจากที่เขาโดนผลัก ส่องไปโดนเข้ากับบางสิ่ง หรือพลังงานโปร่งใสบางอย่าง เห็นหรือเปล่าครับ ลองสังเกตดูดีๆ
بسم الله. اختفت، اختفت، اختفت. يي. لا، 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 لا. حاول.